วันนี้นะมันเป็นการแสดงมันมีตัวเดียวลูก นั่นแหละ ทุกวันนี้เป็นการแสดงหมดแล้วนะ เข้าใจหรือเปล่าแต่ทีนี้คำว่าเวลาทดสอบมาตรฐาน นะเพื่อนไม่กล้าเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงนะลูกจำไว้นะ ทุกวันนี้นะ ไปดูพระศักดิ์ก็ได้ตอนที่ไฟช็อตอยู่ที่อุดรธานีลูกใช้เครื่องวัด นั่นแหละ แล้วไปดูอน้อยหนาแล้วลูกนะ ถามเจ้าตัวหรือยังอ่ะ ถามสามีเขาหรือยัง <laughs> กูบ่มีเซียวเด้อ <laughs> แล้วก็ไปฟังเพลงบิ๊กเซียวอีสานลูก นี่แหละบิ๊กเซียวอีสาน <laughs> หรือบักเซียวอีสานนะ จำไว้นะลูกนะเป็นการแสดงหมดแล้วนะทุกวันนี้นะเวลาเล่นนะอ่าแล้วคนจะมาทำเป็นตัวนี้ แล้วทีนี้เพื่อการศึกษาอย่างเดียวเวลานั้นอ่านั่นแหละ เราขับติดตามท้องถนนต่อไปละจำไว้ เอามามาได้ลูกเขยฝรั่งเว่าใหญ่หลาย เขาต้องก้อย เอามา อ่ามามาอรวันพักกุล ตั้งแต่เล่นกันมาไม่เคยสีกันนะอ่าละ ที่กูบล็อกไว้นะแค่นั้นแหละ <laughs> รอกูไปฮอดเมืองอุดรธานีที่ไปกูซี เอ๊ะ อย่ามาอ้างกันได้ปืนยิ่งบ่ออกได้คู่มือนี่ เข้าใจไหมรุ่นไหนก็ตามครับ <laughs> ทุกเพศได้หมดละ คนละอย่างคนละอย่างลูกอันนั้นนะ ว่าไหนเสียอนุวัฒน์พุทธิจีนเฮ้ย <laughs> ซ่อมเก่งเท่าไส้หน่อยใช่ป่ะ แค่นั้นแหละ แล้วถ้าสู้แล้วเออสู้บอกมันก็แล้วแต่เราไส้หน่อยที่แก เออ ไม่ซ่อมหรอก กำลังซ่อมอยู่นั่นเออบ่แล้วคนเก่งแท้ๆบ่ได้เบิ่งสมุนนี้เด้ครับ ไอ้ เบิ่งบัก ยักษ์คิมล็อกเด้ออ่าอ้ายกูอ่าเกือบตายเบิ่งงานศพอ่าละนี่เรากูบ่ตีเอา เล่าของเรากู เอามามาอ้อยสุวิดา ได้หลายบันไดน่ะแค่ละปัสนีคำว่าได้กำไรเจ้ามาเฮ็ดก็จะไว้แค่นั้นแหละ ฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรนะรำคาญวะ แล้วกูไปวางแผนไว้ย่าสิบสองสิงหา รางวัลอย่างต่างๆทั่วโลกแค่นั้นแหละ